ถ้าถามวิตามินอาหารเสริมตัวไหนเหมาะกับคนวัย 30 บวก สวัสดีครับหมอโอนะครับ เป็นหมอผู้เชี่ยวชาญด้านความงามและการดูแลผิวพรรณนะครับ มีประสบการณ์ในการดูแลคนไข้ในคลินิกชั้นนำระดับประเทศมายาวนานกว่า 8 ปีนะครับ หมอจะขอแยกออกมาเป็นทีละประเด็นเลยนะครับ ต้องถามก่อนเลยว่าคุณคนที่ทำงานหนักและมีความเครียดมากหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนี้วิตามินที่คุณขาดไม่ได้เลยคือวิตามิน B ประกอบด้วยวิตามิน B1 B2 B3 B5 B6 B12 นะครับซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการช่วยต้านความเครียดนะครับและทำให้สมองเราปลอดโปร่งรู้สึกมีพลังงานในการทำงานมากขึ้น ว่าแต่บ้านอยู่แถวไหนครับเนี่ย อ๋อ ยิ่งถ้าอยู่ในตัวเมืองเนี่ยยิ่งเจอกับมลภาวะฝุ่นควัน PM 2.5 วิตามินที่ควรทานเลยคือวิตามินซีช่วยเรื่องต้านอนุมูลอิสระนะครับทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยดูสดใสขึ้นด้วยนะครับแล้วช่วงนี้รู้สึกอ่อนเพลียบ้างไหมครับ โอเคถ้างั้นวิตามินที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งแล้วคือวิตามินดีจริงๆแล้วอ่ะเราต้องได้รับจากการโดนแสงแดดนะแต่ว่าคนไทยกว่า 50% เนี่ยขาดวิตามินนี้เพราะกลัวแดดกันซึ่งวิตามินดีสำคัญมากๆครับในการช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันและที่สำคัญเลยช่วยในการต้านมะเร็งได้ด้วยดีแล้วนะครับที่วันนี้เข้ามาปรึกษาหมอเรื่องการทานอาหารเสริมเพราะร่างกายของเราแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการที่ไม่เหมือนกันพอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมีใครที่อยากรู้อะไรเกี่ยวกับวิตามินและอาหารเสริมกันบ้างไหมครับคอมเมนต์บอกหมอไว้ได้เลยนะครับ